โอ้ครับปลาหลาดใหญ่ครับผม ให้ติดตาม ให้นำแนเด้อครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดเลยครับ มาใส่เบ็ดยี่ซี่ครับนี่ น้ำขึ้นแห้งครับ ก็เลยลองมาใส่เบิงครับใส่เบ็ดคันนี่ครับเหยื่อขีดตะเดือนครับ นี่สิท่วมเบ็ดบ่บางอื่นเศร้านี่ครับตะเบิง ใส่ลองเบิงครับบ่ท่านเคยใส่จักเทื่อหรอกครับ จักปลาสิกินเบ็ดอย่างบุนี่ครับน้ำก็ขึ้น เสมอเลยครับ ขึ้นรอบสองแล้วครับ นี่ก็ มาใส่ให้พี่น้องได้ลุ้นเบิงมื้ออื่นเช้าพุ่นแหละครับพี่น้อง นี่ก็สิใส่ให้พี่น้องเบิงจักหน่อยครับ นี่แหละครับน้ำซีครับ น้ำขึ้น มันก็สิใส่อยู่นี่แหละครับไปเรื่อยๆเนี่ย ใส่หมองแป้นๆเนี่ยครับ ปลาสิขึ้นมาบ่หมองแป้นนี่ ครับ ใส่ขีดตะเดือนน้อยอันนี้ตัวน้อยแล้วครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ครับ นี่หนึ่งกับคืนหนึ่งอะประมาณ ห้าสิบเซนขึ้นแล้วครับห้าสิบหรือหกสิบเซน น้ำก็ขึ้น เรื่อยๆนะครับ อันบ่มีปลาคอเท่านั้นพี่น้องเงียบแท้มึงนี่ อีซี่ครับเงียบบ่มีปลาบอนปลาหยังเลยครับ ใส่ลองเบิ่ง อันบ่มีปลาคอก็สิมีปลาแนวอื่นหรือว่าครับ คันบ่ใส่เฮาก็บ่ฮู้ว่ามัน มีปลากินเบ็ดบ่ครับ นี่แหละครับน้ำแม่น้ำซีขึ้น ก็สิใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ใส่หม่องแป้นแหน่ไปพุ่นครับหม่องฮบแหน่ครับ หม่องแป้นก็ใส่บ่หมดเบ็ดดอกครับ นี่ขีดเดือนใหญ่ครับ เลยเอามองมาใส่ คือที่ยังสิถือ นั่นก็โปรยๆมาอีกเลยครับฝน ครับ ฝนมืดมือมืดขึ้นหลายมือเลยครับ แต่บ่มีน้ำโอ้น้อยในทุ่งนา นี่จะฝนลิ้นน้อยๆนี่แหละ โปรยๆเท่านั้นแหละซ้ำ อีหยังล่ะละอองเป็นละอองละอองเท่านั้นแหละครับ บ้านผมฝนแรงปีนี้ น้ำทุ่งไร่ทุ่งนาบ่มีพอน้อยครับทางบ้านอื่นเขาท่วมหมด แต่บ้านผมบ่มีครับ ในเบิ่งเด็กข่าวนี่โอ้ยจังหวัดอื่นครับท่วมครับ น้ำซีนี่ก็มันขึ้น น้ำมันสิไหลมาจากทางอื่นนะครับ น้ำลึกครับ ใส่เบิ่งครับถ้ามันมีปลากระตบปลาลดปลาลาดปลา เสียมมากินเนี่ยครับ ลองใส่เบิ่งครับ นี่ครับ ลุยหน่อยลุยใหญ่ ลุยหน่อยหรอก ใส่แล้วมื้ออื่นเช้ามาบ่เห็นเบ็ดนี่ เป็นจังได๋ <laughs> สิหาสิกู้ได้ครับเดี๋ยว มาเบิ่งกันครับคืนนี้สิขึ้นแห้งบ่ มื้อนี้ก็มาลองเสี่ยงใส่เบิ่งครับ ว่าน้ำ ท่วมเบ็ดบ่ครับสิเบ็ดสิหายบ่ มื้อนี้บ่ใส่เลิกดอกพี่น้อง ใส่ตื้นๆนี่แหละ อืม ครับมื้อนี้ก็เบิ่งซ้ำนี้เนาะพี่น้องถ้ารุ่นมื้ออื่นเช้าเด้อครับ อาสิมานสิบ่มานก็มื้ออื่นเช้าแหละจะสิฮู้ครับมื้อนี้ก็มาลองเบิ่งครับ สวัสดียามเช้าครับมื้อนี้ก็มาย่ำเบ็ดครับอยู่ซี่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้หลังจากฝนตกครับมาได้หาคลิปหลายมื้อแล้วครับ น้ำซีขึ้นครับ ขึ้นรอบสองแล้ว นี่ก็มาใส่เบ็ดเบิ่งอีกครับ ใส่เหยื่อขีดตะเดือนครับ ใส่อยู่ซี่นี่ครับถ้าพี่น้องมาลุ้นเบิ่งครับเนาะ สิมานบ่ครับนี่ สิมีถือบ่น้อนี่เนาะครับโอ้ลมครับ ลืมปลาไข่ โอ้ครับ คือปลาขาวครับปลาขาวน้อย แล้วเมื่อมากินเบ็ดครับปลาขาวน้อยนี่ครับ โอ้ปลาขาวก็กินเบ็ดคือกันครับเหยื่อกินไปเลยครับ ครับล้างน้ำที่ถือแล้วนะครับ มีกินดินอยู่ครับ เป็นรุ่นเบิ้งครับปลายังเนาะครับกินเบ็ด ครับ นี่น้ำซี่ก็ยังขึ้นอยู่ครับ ครับ มาเบิ่งครับปลาหยังนั่นเนี่ย ครับ โอ้ครับปลาหลาดใหญ่ครับตรงนี้ ครับ ดิ้นกันอยู่ครับ โอ้ หลับตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง ตัวลายแหมลำเลยครับเออ ครับกินลึกครับพี่น้องเฮ็ดจังได ได้ไหมจะได้ตัดเสือก ครับ บ่ได้เอาหยังมาปลดบ่ได้หรอกครับกินลึก ตัดเสือกใส่อันนี้แล้วครับโอ้มีดบ่ได้เอามาครับพี่น้อง ลืมมีด ได้ตัดเสือกได้ครับ เอาแควเลยครับ อืมครับ เออแคว <coughs> คมซ้ำมีดเลยครับ อืม ต้องไปมัดเอาไม้ครับ ถึกแดดถึกฝนครับ มาไล่มือ ส่งสิเป็นหวัดครับ หลังนี่ก็บดถือกันครับ ไปเบิ่งครับ ปลาบ่ขึ้นหากินบ่พี่น้องเอ้ย เออ อุ้ยปลาใหญ่เนาะครับนี่ ถึกแล้วถึกแล้ว นี่ครับ ปลาลาดอีกแล้ว ครับ เออ อาจกินเลิก ได้ตัดเสือกอีกแล้วครับ อืม นี่แต่ตัดเสือกเลยครับพี่น้องมันกินเลิก มีดก็ไม่ได้เอามาครับพี่น้อง ได้ สองตัวสามตัวแล้วครับ แต่ลุ่นต่ออีกเลย นี่บ่ ครับโอ้อันนี้ก็ถึกอีกแล้วครับนี่ ครับ นี่ เกี่ยวกับเครืออยู่ครับ ครับ ก็มาอีกแล้วครับ มาใส่ซี่ครับ ถึกแต่ปลาลาดนี่ครับ ปลาแนวอื่น บ่ถือครับ อย่างสิบ่มีบ่ครับพี่น้อง ครับ กินเลิกเลยครับ มีแต่ตัดเสือกเลยครับโอ้วันนี้ใส่แต่แขวตัดเลยครับ โอ้ครับ พอปีงแล้วไปเบิ่งลังนี่ต่ออีกครับ ลังนี่คือว่า ครับ ลังนี่สงสัยบทถึกแล้วครับ บทถึก ครับนั่นเนี่ยกระรอกขาวครับนั่นกระโดดทุ่นครับ โอ้ยแนมบ่เห็นครับพี่น้อง โดดเข้าป่าแล้ว ครับอยู่ซี่มีสัตว์ หลายชนิดหลายอย่างครับพี่น้อง ถึงกระรอกถึงกระแตชนฟ้อนสุยางครับ เสียงถึงนกถึง กาหลายครับพี่น้อง มาลุ้นต่ออีก คือบ่น้อหลังนี่ครับ บ่ถึกเลยครับ นี่ก็ มันมืดเลยครับ พยายามเบ็ดในทุกซี่ หาหมองไส้ก็สิยากครับพี่น้องมันหก ต้องหาช่อง หมองใดมีช่องว่าง ว่างน้อยๆสิครับ ต้อง มันมีช่องว่างน้อยๆทีนี้ก็ต้องใส่เบ็ดหลายๆขั้นเลยครับ เพราะว่ามันหาหม่องใส่ยากครับ มันมีแต่ปลามันหกครับ หม่องนี้ก็ใส่สี่ขั้นครับ ใส่สี่หลัง โอ้นี่อันนี้ถือตัวครับพี่น้อง โอ้ อันนี้ ปลาคอน้อยครับ ปลาหน่อยกำพร้า โอ้นี่ก็กินเลิกอีกแล้วครับ เนี่ยคิดตะโลยครับ ต้องกัดอีกแล้ว ที่ขั้นปลดปลดยากครับ โอ้มือนี้ไม่ได้เอามีดมาครับลืม ห้อยป้าใหญ่ครับป้าใหญ่มาสวบ น่าสิติดป้าใหญ่นะเนาะครับ มันตายครับอืมขาดพุ่งมันเลย อุ้ยโอ้ ทำไมครับอู้ หัวเกือบแตกแล้วครับ ดุด เงยขึ้นมาตั้มใหม่ ก็ดุดไปสิแหละพี่น้องดุดปลา ลางเทือกับของเครือครับ มีแต่เครือครับเป็นฟังเนี่ย ไอ้เนาะเบ็ดมันนี่คือบ่เห็น ใส่ก็ยากครับพี่น้อง ตอนมาใส่ก็ ฝนก็ลิ้น ฝนก็ลิ้นก็ต้องมาดุดใส่ก็ยากครับ เบ็ดบ่มีบ่เห็นคือยังหายครับ ยังปลาถึกปลาใหญ่มันถอดคันไปแล้วบ่ มาใส่ช่วงนี้ครับ เป็นอย่างน้อยอยู่หกบ่มีปลาขึ้นกินเบ็ดเลยครับ นี่ครับ โอ้ ปลาคอกันน้อยโพดพี่น้องเนี่ย สันนิ้วมือเลยครับ ได้มากินเบ็ด อึดปลาคอใหญ่แท้เนาะ เบื้องหลังนี้ครับ หลังนี้บ่ถึก ครับ ก็มื้อนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจ และกดติดตาม ให้กำลังใจอีสานบ้านโนนนะครับเด้อครับน้องคนนี้ก็ขอฝากกับพี่กับน้องทุกคนนะครับ นี่ก็ขอลาก่อนครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ